ไม่ใช่เล่นๆ เรื่องมันเศร้า ชานมไข่มุกจะเยียวยาทุกสิ่ง ทุกคนค่ะ เห็นพี่เศร้าๆอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าในช่วง mid year sale ที่ผ่านมาพี่โดนไปหลายมากค่ะ ด้วยความที่หน้ามืดตามัวไม่มีใครเบรกเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตเราต้องไปต่อชีวิตเราต้องเดินต่อค่ะทุกคนค่ะ และด้วยความที่มีคุณผู้ชมทางบ้าน คอมเมนต์และส่ง message มาใน inbox Facebook ของกรมนะคะ ว่าอยากจะให้พี่เนี่ยพาไปกินไปเที่ยวอีก เพราะว่าครั้งที่แล้วพี่พาไปพัทยา แล้วพาไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนใช่ไหมอะคราวนี้อยากให้พี่จัดเรื่องกินอีก แต่พี่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะพาไปกินที่ไหนดี ที่เหมาะกับฐานะทางการเงินของเราในช่วงนี้อืมก็เลยนึกได้ค่ะว่าเรามีร้านอาหารธงฟ้าในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในอยู่นี่นะเพราะว่าช่วยประหยัดแล้วก็ลดภาระค่าครองชีพให้กับเราในช่วงเวลาแบบนี้ได้ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปกินกันสองร้านด้วยกันนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ ใจ มาถึงกันที่ร้านแรกแล้วค่ะทุกคนค่ะเป็นร้านที่แบบปลื้มอกปลื้มใจมากในโครงการร้านอาหารธงฟ้านะคะ นี่คือร้านป้าแอ๋วค่ะ ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะนั่นเองนะคะ จะบอกเลยว่าร้านนี้คืออร่อยตามลักษณะของร้านอาหารธงฟ้าทุกประการเลย เพราะว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบห้า บาทค่ะคุณค่ะอะ คิดว่าพี่พูดเล่นหรือเปล่า คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือจอจี้คะ เรื่องจริงค่ะคุณค่ะ เขาเริ่มต้น สิบห้า บาทจริงๆ ก็คือข้าวราดแกงนะคะ ราดกับข้าวหนึ่งอย่างเริ่มต้น สิบห้า บาทค่ะ ไม่เชื่อต้องลองมากิน นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวมันไก่อย่างเงี้ยนะคะ ที่พี่สั่งมา สามสิบ บาทเท่านั้น มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเริ่มต้น สามสิบห้า บาทค่ะ อย่างเช่นจานนี้ที่พี่สั่งมานะคะ ก็คือมีผัดพริกไก่นะ อันนี้ไชโป๊ผัดไข่แล้วก็มีหมูก้อน ให้ทายเท่าไหร่ เท่าไหร่ พูด ยี่สิบหก บาทค่ะคุณขา กินอิ่มแน่นอน และมะระจานนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะอ่ะ ทั้งหมดนี้รวมทั้งน้ำคือแบงค์แดงมีทอนเอาสิ เออ อืม การเดินทางมาร้านข้าวแกงป้าแอ๋วก็ไม่ยากเลยค่ะ วิ่งเส้นถนนแจ้งวัฒนะนะคะ และร้านจะอยู่ถึงก่อนสถาบันปัญญาภิวัฒน์นั่นเองค่ะ อุ้ย เขินจัง ก็คือจริงๆอะไม่ได้อยากกินอะไรขนาดนี้หรอกทุกคนค่ะ ก็กินเป็นคอนเทนต์เนาะเข้าใจใช่ไหมอ่ะร้านแรกเอาใจสายข้าวกันไปแล้ว เด็กเส้นไม่ต้องน้อยใจ เดี๋ยวร้านที่สองพี่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าเด็ด เด็กเส้นต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวขอทานก่อนแล้วเดี๋ยวว้าไปเจอกันร้านที่สองค่ะ กินเป็นคอนเทนต์ ไม่ได้อยากกินเลยเนี่ย บอกแล้วค่ะว่าร้านที่สองเนี่ยพี่จะเอาใจสายเส้นเลยนะคะ ก็เลยพามาร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเลือกเส้น แต่ถ้าอยากได้แฟนขี้เล่นก็ต้องเลือกเราแอะ มาทุกดอกมุกนี่คือมีทุกคลิปนะจ๊ะอะเลือกเส้นเลือกไม่ได้ก็เลยเอามาสองเส้นสองชามเลยค่ะวุ้นเส้นหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กอีกหนึ่งนั่นเองนะคะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโกตีค่ะในซอยวัดกู้นั่นเองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ชาวนนทบุรีเนี่ยก็อาจจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวในดวงใจแบบหลากหลายร้านใช่ไหมแต่อยากจะแนะนำร้านนี้เพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารธงฟ้าที่คงคอนเซ็ปต์สะอาดคุณภาพดีราคาประหยัดนั่นเองนะคะอ่ะเริ่มต้นในราคา สามสิบ บาทเท่านั้นถ้าเกิดใครมานะคะเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ให้แล้วก็มาตามกันค่ะ แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยเขาหยุดนะ และเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายสองโมงค่ะได้เวลาชิมกันแล้ว ก็คือสั่งมาเป็นคอนเทนต์นะเนาะปกติก็ไม่ใช่คนกินเยอะอะไรหรอกทุกคนเออรู้ๆกันอยู่อะเนาะ <laughs> เนี่ยที่นี่เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ แล้วหอมมะนาวมากๆทุกคนค่ะ และถั่วเนี่ย คือให้แบบจุกๆ กินคอนเทนต์เผลอๆสองชามหมดเลยโอ๊ย ไม่ได้หิวอะไรค่ะ ไม่มีใครห้ามด้วยกินเพลินมากทุกคนเพราะว่าอร่อยนะคะ นี่ร้านอาหารธงฟ้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับเราๆได้นั่นเองนะคะ นอกจากจะมีร้านอาหารธงฟ้าแล้วนะคะ ก็ยังมีโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนด้วยที่ขายสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จเช็คบิลเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็คือต้องไปซื้อของเข้าบ้าน น้ำยาซักผ้ายาสระผมยาล้างจานโอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ว่าจะไปซื้อที่รถโมบายพาณิชย์เพราะว่าพี่เช็คจุดและเขามีขายอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ สามารถเช็คจุดแบบเรียลไทม์กันได้ที่เว็บไซต์ โมบายพาณิชย์ ดอท คอม นั่นเองค่ะ และช่วงนี้เขามีการเชื่อมโยงผลไม้และก็มะนาวมาขายบนรถโมบายพาณิชย์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในการลดค่าครองชีพ แล้วก็ระบายผลผลิตจากเกษตรกรนั่นเองนะคะ เราก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเกษตรกรก็ได้รับเงินมีรายได้ไปนั่นเองค่ะ win-win ทั้งสองฝ่ายเลยครั้งหน้านะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะให้พี่ไปไหนหรือว่าอยากจะให้พี่ไปปักหมุดเช็คอินที่ร้านอาหารธงฟ้าร้านไหนอีกก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ในแฟนเพจ Facebook กรมการค้าภายใน DIT วันนี้พี่ไปก่อนแล้วเพราะว่าอิ่มมากเลยค่ะทุกคนและที่สำคัญเงินยังเหลืออีกเยอะเลยอะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบ